อันชาตุชนพุทธบริษัทท่างหลายได้บรรดาเพื่อนพิสุสมเดจทั้งหลาย, <c oughs> ลาย,ยสํหาสหรับวันนี้ก็มาฟังเรื่องราวของพระนางสามาวดีต่อแต่ความจริงท่องเรื่องเป็นเรื่องของพระสามาวดีไี่ว่าตอนนี้เป็นตอนต้นเป็นตอนที่พระเจ้าเทนจะเข้าครองราชเป็นว่ามาในวันก่อนไปจบลงตอนที่พมานดา เรียกพระเจ้าเทนมาแล้วก็บอกว่าเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าพลันตป,ปะซึ่งเป็นพระราชบิดาเวลานี้พระราชบิดาสวรรคตแล้วแล้วเจ้าจงไปเอาราชสมบัติคืนหมายความให้ครองราชสมบัติตามเดิม <c oughs> แล้วก็บอกว่าถ้าเข้าไปถ้าเขาไม่เชื่อให้ดูผ้ากำพลที่พระราชบิดาประทานกับมันดา ใ่ล้็ดูแหวนนิพระกราชทานไว้เป็นอันว่าแล้วก็บอกเชื่อเสนาบดีผู้ใหญ่ที่ยังจะรู้จักพนางอยู่เมื่อพระเจ้าเทนร้วกูกูเทนกุมารได้รับฟังจากพระมารดาลแล้วจึงถามพระบิดาลเลี้ยงคือท่านอันลกปะถามว่าต่อน,นี้ไปกระผมจะทำยังไงต่อไปครับท่านดาบุก็บอกว่าเจ้าจงนั่ง เจ้าจงนั่งที่กิ่งข้างล่างของต้นไม้่ายบนบทนี้และกระดพินสายนี้ชา้างนายฝูงน้อมหลังเข้ามาหาเจ้าเจ้าจงนั่งบนหลังของมันและจงไปยึดอะไรจะสมบัตินี่จะยกกองทัพช้างนะ้ไปยึดไรจชสมบัติ ฝ่ายพระกุมารนั้นถวายบังคมพระราชวีดาและพระราช,ชมารดาแล้วก็ทรงทำตามนั้นนั่งบนหลังช้างตัวหัวหน้าที่เป็นนายช้างแล้วก็กระซิบบอกช้างว่าข้าพเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าพลันตปะในกรุงโกสัมพีขอท่านจงยึดเอาราชสมบัติอันเป็นของบิดาแก่ข้าพเจ้าเถิดฝ่ายนายช้างช้างนายฝูง ฟังคำนั้นแล้วจึงร้องเป็นเสียงช้างว่าช้างจงมาประชุมพร้อมกันหลายหลายพันช้างหลายพันมาประชุมพร้อมกันแล้วร้องอีกว่าช้างแก่ๆจงถอยไปช้างแก่พากันถอยไปแล้วก็ร้องอีกว่าช้างตัวเล็กๆจงกลับไป <c oughs> แม่ช้างทั้งหลายเหล่านั้นก็พากันกลับไปแล้ว ถ้ะกุมมนั้นอันช่างนักรบทั้งหลายตั้งหลายพันพาแวดล้อมแล้วจึงถึงบ้านไปถึงบ้านชายแดนปลายเขตแดนแล้วจึงประกาศว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าแผ่นดินผู้ปรารถนาสมบัติบุคคลใดต้องต้องการสมบัติจงมากับเราตั้งแต่แบ,บัดนั้นไปก็ทรงทําการรวบรวมบุคคลผู้คนทั้งหลาย ไปล้อมนคราคไม่แล้วส่งคําขาดม้ว่าส่งราชสเข้าไปว่าจะให้เรารบหรือจะว่าจะให้ราชสมบัติบรรดาชาวเมืองทั้นหลายก็กล่าวว่าเราจะไม่ให้ทั้งการลบเราจะไม่ให้ทั้งสมบัติคือไม่ให้ทั้งสองอย่างจริงๆแล้วพระราชเทวีของพวกเรามีคันแก่ พวกนกขัาดีลิงพาไปแล้วเขาทั้งหลายไม่ทราบว่าพน,นางยังมีพระชนชีพอยู่หรือว่าพน,นางหาพระชนไม่ได้แล้วพระพันธตายในการตลอดการที่พวกเราทราบเรื่องเราของพน,นางเราจะไม่ให้การรบพร้าสมบัติหมายความถ้าเขายังไม่รู้เรื่องของพน,นางพรา พระรมราชินีที่ไปนกขัดธ์ีดงนำไปถ้ายังไม่รู้เรื่องจริงๆแล้วจะไม่ให้ทางการลบจะไม่ให้ทางสมบัติตามข่าวท่านบอกได้ยินว่าความเป็นความเป็นพระเจ้าแผ่นดินโดยเสืบเชื้อสายได้มีมาแล้วในการนั้นนี่ก็หมายความสมบัติก่อน,ก,อนการเป็นพระเจ้าแผ่นดินอาจจะไม่มีการเสืบเชื้อสายใครมีอำนาจก็ยึดอำนาจเอา แต่ตอนนี้ถือเชื่อสายว่าท่านลูกเขายังอยู่ต้องให้เขาลำดับนั้นพระราชกุม,มารคือพระเจ้าเท,ทียนถึงแต่ว่าฉันเป็นบรของพระนางและก็อ้างชื่อเสนาบดีเป็นต้นเมื่อพวกเขาเหล่านั้นไม่เชื่อถือแม้แต่อย่างนั้นจึงได้สแสดงผ้ากำพลสีแดงและพระธรรมรงพวกชาวเมืองจำผ้ากำพลสีแดงและพระธรรมรงได้ หมดความกินแหนงแข่งใจจึงเปิดประตูเมื่อรและเวสษกุมานั้นเป็นไ้วยในราชสมบัติคือเป็นพระราชาต่อไปนี่รวมความไม่ชีวิตของคนนี่มีสภาพไม่แน่นอนความจริงพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์จะเรียกวา่ากุมารเทนเด็กๆตอนเป็นกษัตริย์จะถือว่าเด็กก็ไม่ได้ เนื้อแท้จริงๆเป็นลูกแท้ๆขขงพระเจ้าพรลันตปะกับพระพระบรมราชินีแต่ว่ายังไม่เกิดมาอยู่ในท้องนี่ยังไม่เคยมองเห็นเมืองและก็ถูกนกขัสดีลิงนำไปพร้อมกับแม่คือท่านอยู่ในท้องความจริงแล้วใครจะคิดว่าจะมีโอกาสได้ราชสมบัติแต่ความจริงในพระบาลีตอนหนึ่งในทศชาต เบอกว่าคนที่จะเป็นกษัตริย์ได้นั้นต้องเคยบำเพ็ญพรมจรรย์อย่างอ่อนมาในชาติก่อน alia. หมายความว่ามีการประพฤติธ,ธรรมะอย่างดีๆนั้นได้รพรมจรรย์อย่างอ่อนๆในชาติก่อนมาแล้วจึงจะเป็นกษัตริย์ได้คนที่บำเพ็ญพรมจรรย์อย่างกลางก็เป็นเทวดาหรือพรหมได้ถ้าบำเพ็ญพรมจรรย์อย่างสูงสุดจึงจะไปพระนิพพานได้คําว่าพรมจรรย์นี่แปลว่าประพฤติอย่างประเสริฐ ดังนั้นก็อูเทนก่มมารหรือว่าเจ้าุเทนบรมกรษัตริย์องค์นี้ก็เข้าใจว่าในชาติก่อนต้องเคยบำเพ็ญบารมีในด้านพรหมาจรรย์มาก่อนจึงมีโอกาสได้รับสมบัติไม่ไมยากนะักตามท่องเรื่องแต่บอกว่าเรื่องของพระเจ้าอเทนท่านหยุดไว้แค่นี้ก่อนต่อไปท่านกบอกว่าเรื่องของสองคนผัวเมียเดินทางไปหาอาชีพ ท่านเรื่อนต้นเรื่องไปอย่างนี้ด้วยความก็มีอยู่ว่าเมื่อทุพพิกระภัยเข้ายากหมากแพลงผลแรงไม่ตกต้องตามฤดูกาลเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นมาแล้วในแคว้นอันละกับะชายผู้หนึ่งชื่อว่าโกตุฮริกะก็ไม่อาจจะอยู่ได้จชงไที่พาพัญญาผู้มีบุตรอ่อนคือบทลูกเล็กๆนำว่ากาลี จัดแจงเสบียงออกไปแล้วด้วยมุ่งหมายว่าจะไปหากินที่เมืองโกสัมพีอาจารย์บางท่านกล่าวว่าเขาออกไปแล้วในเมื่อมหาชนกำลังตายกันด้วยโรคอยวาบ้างสองคนสองสามีพัญญานั้นก็เดินไปเมื่อสเสบียงทางเมื่อสเสบียงสำหรับเดินทางหมด หมายความขนาดที่เดินไปเอาสเสบียงไปด้วยมันก็หมดไปกลางทางถูกความหิวก็ครอบงำแล้วไม่สามารถที่นําเด็กไปได้คือมันหมดแรงอุ่มลูกไม่ไหวรังนั้นสามีแึงกล่าวกับพัญญาวันหล่นเรามีชีวิตอยู่เราก็ยังหนุ่มยังสาวก็มีโอกาสที่จะมีลูกได้อีกเจ้าลูกคนนี้มันไม่ไหวเราก็หิว แดงก็ไม่มีอาหารก็บดทิ้งเสียกแล้ว่อนนะท่านบอกว่าตามธรรมดาดวงใจของมันดาย่อมอ่อนโยนเพราะฉะนั้นนางยังพูดว่าดิฉันไม่อาจที่จะทิ้งลกูกที่ยังมีชีวิตอยู่ได้นั่นก็หมายความเมียไม่ยอมทิ้งเพราะเดือดในอกสามีเมื่อเห็นมาเป็นอย่างนั้นยิงคิดว่าเราจะทำอย่างไรกัน ัญญาก็บอกว่าเราเปลี่ยนกันนําไปก็แล้วกันเปลี่ยนกันอุ้มมันดายกลูกขึ้นก็นหนึ่งยกว่าพวงดอกไม้วางบนวาระของตนวางบนแขนงของตนก,กกไว้ที่อกอุ้มแล้วก็เอาก็เอาให้แก่ให้เอาให้แก่นังสื้อจะต้องพลิกมันไได้ความนังสือท่านไ่าอย่างนี้นะ เอาให้แก่วิดาเวทนาที่กำลังกำลังแม้กว่าความหิวอะไรเนี่ยท่านบอกว่าเวทนาเคยทุกเวทนา,นาเนี่มันมีกำลังมากกว่าความหิวทั้งสองอย่างก็มันเกิดขึ้นกแกชายผู้เป็นสามีนั้นก็ในที่จริงเขารับเด็กผู้เป็นลูกนั้นแล้วก็วางลงวางลงเป็นแข็งเท่า,ากับู้กับปัญญานั้นแล้ว พูดพัญญานั้นแล้วแล้วเราเล่าว,ว,ว,ว่าลอนเรายังมีชีวิตอยู่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวอาจจะมีลูกได้อีกไอ้ลูกคนนี้ที่มันเสถิดฉันอุ้มไม่ไหวเต็มทีแล้วพัญญาก็ห้ามเขาพัญญาก็ตั้งหน้าต่างตาห้ามหลายครั้งแต่ความจริงจะหัวมันทนไม่ไหวก็เฉยเมียจะว่ายังไงเขาก็เฉย เด็กถูกเปลี่ยนกันไปตามวาระอยู่พ่ออุ้มมั่งแม่อุ้มมั่งเหนื่อยอ่อนก็เลยนอนหลับไอ้เจ้าเด็กมันต้องทนไม่ไหวถูกเขย่าไปเขย่ามาอยู่ในอกพ่อแม่มันเดินอยู่ก็เลยหลับอยู่ในมือเขาวิดานสตร์ชายผู้เป็นสามีรู้ว่าลูกชายนั้นหลับยังปล่อยให้มันดาคือพัญยาเดินไปข้างหน้าก่อนแล้วก็เเด็กนอนไว้บนใบไม้ลาด ใต้ภูมไม้แห่งหนึ่งแล้วก็เดินตามไปมันดาสำหรับพัญญาเหลียวหลังมาแลดูไม่เห็นลูกจิงถามว่านายลูกของเราไปไหนสามีก็บอกว่าฉันเอาเขานอนไว้ใต้ภูมไม้แห่งหนึ่งพัญญาถามว่านายอย่าทำฉันให้ยีบหายเลย ฉันเว้นลูกเสร็จแล้วไม่อาจที่จะอยู่ได้นายจงนํำลูกของฉันมาเถิดเธอก็ทุบอ,อกทุกใจข้ามควรร้องไห้เวลานั้นปรลกว่าชายพวกเป็นสามีจึงกลับเอาเด็กกั้นมาแต่ว่าลูกนั่นตายเส็ยแล้วใน,นระหว่างทางนายโกตัวอริกะทิ้งบุตรในฐานะที่มีประมาณเท่านี้จึงถูกก็ทอดทิ้งเจ็ดวาระ พระสัพพะสาบรีท่านบอกว่าในโกฮนิกานะทิ้งลูกให้ตายแต่ว่าต่อไปกรรมที่เปโสศลที่ทิ้งลูกทิ้งลูกให้ตายต่อไปกรรมนี้สนองเขาต้องถูกทอดทิ้งเจ็ดครั้งในระหว่างพบได้ผลยิ่งกรรมนั้นด้วยการนี้ชื่อว่าบาปกรรมนี้ไอบ้บุคคลไม่ควรดูหมิน่นว่าน้อยสองสามีปัญญานั่นเดินทางไปถึงตระกูลของคนเลี้ยงโค อย่างหนึ่งแล้วอตอนนี้ท่านบอกว่าโกตัวอิกาตายไปเกิดเป็นสุนัขท่นบอกว่าในวันนั้นมีการทําฝันแม่โคก็บนายโคบาลน,นายโคบาลเนี่ยแปลว่าคนเลี้ยงโคและคนรักษาโคในเรือนของนายโคบาลมีพระปเปเจกะพุทธเจ้ารูปหนึ่งมาฉันเป็นนิด นายโคบ,บาลน,นั้นนิมนต์พระปรจเจกพระเจ้าฉันเสร็จแล้วยังได้ทาการมงคลข้าวปลายาตเขาจัดแจงไว้เป็นอันมากไอข้าวมาทุกปลายาตันเป็นข้าวที่มีข้าวสูงคนร่ารวยเขากินกันคนจนกินไม่ได้คุณแพงนายโคมบ,บาลเห็นสองสามีปัญญามาแล้วจึงถามว่านี่ท่านมาจากไหนเมื่อทราบเรื่องเรื่องราวแล้ว ก็เป็นกุลระบรมีใจอ่อนโยนหม่ว่าเป็นคนที่มีจิตเมตตาปราณียังได้ทำการสงเคราะห์ในหว่างสามสองสามีพัญญาบอกให้คนให้ข้าวไบญาตงินไหลใสไปน้ำมากแก่เขาสำหรับพัญญาจึงกาวกับสามีวันนายเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ฉันก็ชื่อว่ายังมีชีวิตอยู่ ท่านท้องพร่องมานานจงบริโภคตามความต้องการเถิดนี่แสดงว่าพัญญาเนี่ยมีความรักสามีมากก็ความจริงก็ต่างคนต่างหิวแต่ถ้าว่ายังมีความเป็นห่วงสาม,มีถ้าให้ผัวกินอิ่มก็แล้วกันตัวเองกินไม่อิ่มแล้วไม่ได้กินไม่เป็นไรเมื่อนางว่าอย่างนี้แล้วจึงวางข้าวมาปลายาตดไว้ข้างหน้าของเขาพร้อมทั้งกับพิยาค,คือกับข้าว ตนเองบริโภคสับป,ปิเหลเหลวๆคือค่อยน้อยใสเลวๆแต่น่อยหนึ่งเท่านั้นส่วนนายโกตัวนิกะบริโภคมากกินมากไปไม่อาจจะตัดความอยากในอาหารได้เพราะตัวหิวมาตั้งเจ็ดแปดวันสำหรับน,นบายโคมบายขั้นให้ขั้นบอกให้คนให้ข้าวพระทุกพย่ายกับสองหัวเมียแล้วตนเองก็เริ่มบริโภคกินเหมือนกัน นายโกตัวนี้กะนั่งแลดูเขาเห็นก้อนข้าวมะทุป,ปยบญ้าที่นายบาลปั้นให้แกน,นางสุนัขซึ่งนอนอยู่แล้วใต้ตังเขายิ่งคิดว่านางสุนัขตัวนี้นะ่ะมีบุญมากยิงได้บริโภคข้าวมะทุปใบญ้าจะเป็นข้าวมีค่ามากเพ็นปานนี้เป็นนึ่งนิดเป็นปกติให้เราเป็นคนที่ไม่มีโอกาสจะได้กินแบบนี้ เขาเวลาเขากินไปเขาก็นึกถึงนางสุนัขมันไปว่ามีวาสนาบารมีมากหลังเลิกจากกินแล้วเขายังคิดถึงอยู่เพาหมาแท้ๆยังดีกับเราเสียเป็นคนเวลาตกกลางคืนในโกโตฬนิกานั้นท่านบอกว่าไม่สามารถจะทำข้าวมาทุกระญาติให้ย่อยได้เขากินมากไปข้าวไม่ย่อย จึงถึงด้วยความตายไปเกิดในท้องเห็หนาวสนักกดใช้กิจนึกถึงอันนี้สําคัญบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก่อนจะตายนี่ถ้าใจนึกถึงอะไรไว้มันจะไปเกิดที่นั่นเราถ้าจะแทรกตัวนี้ก็น่าควจะยุ่งครั้งนั้นปัญญาของเขาทําทําการเผาแล้วก็ทําการรับจ้างอยู่ในเรือนนั่นเองได้เข้าสารทนานหนึ่งหงแล้ว เอาใส่บาตรพระประจจกพระพุทธเจ้าแล้วกล่าวว่าท่านเจ้าข้าขอกุศลนี้จงถึงแก่ทายของท่านเถิดมันต่างว่าดังนี้แล้วยึงคิดว่าคนที่เราจะอยู่ที่นี่ที่นี่ต่อไปถ้าพระพุทธเ,เจ้าย่อมมาในที่นี่เนียงนิดไทยธรรมจักมีหรือไม่ก็ช่างเถิดเราไหวอยู่นี่นักเสือต้องพลิกนะ <c oughs> ก็บอกว่าเราไหว้ไหว้ท่านอยู่ถ้าาช่วยขวนขวายในกิจการงานในการสงเคราะห์ท่านทำใจให้เรื่มสายอยู่ทุกวันจะประสบบุญจะได้บุญมากเมื่อคิดอย่างนี้แล้วนายยังทําการรับจ้างบรรนาน,นอยู่นั่นเองนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ตอนหน้านี้ก็ขอยับยังไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันจะหมดรวมความว่าพระเจ้าทิน ที่เป็นกษัตริย์ได้เพราะอาศัยบุญเดิมคือพรหมจันทร์คำว่าพรหมจัรย์ก็ด้วยก,การประพฤติอย่างประเสริฐนั่นก็คือว่าหนึ่งมีทานการให้มีกําลังใจเอื้อเฟื้อเกือเก้อกูลตัวบุคคลผู้ยากจนนุษสัตว์เพื่อความลาบากสองมีศีลบริสุทธิ์อันนี้มีศีลบริสุทธิ์มีการเรียกว่าความประพฤติอย่างประเสริฐศีลนี่มีความสําคัญมาก ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติบุคคนมีศินมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายแล้วก็เป็นสุขสีเลนะภูกสมมำบาพุกคลใดมีศินต่อไปเบื้องหน้าจะเกิดใหม่จะมีทรัพย์สมบัติมากสีเลนะที่พูติงยันติสิลย่อมเข้าถึงความสงบดังนั้นอาศัยที่พระเจ้าเทมบรมกษัตริย์บาท่าเธอ เป็นผู้มีศีลมาก่อนถึงแม้ว่าจะไปคลอดจากคันมารดาในป่าก็ตามทีแต่ว่าอาศัยบุญบรารมีที่มีศีลน,นี่แล้วเมื่อขน,นาดอยู่ในป่าก็มีความสุขคือท่านดาวุฒิสงห์ไม่มีกังวลม,มากศีเละนะโพกสมมาธาในที่สดุดท่านก็ได้ราชสมบัติเป็นกษัตริย์ต่อไปศีเละนะนิโพติยันติการเทียนได้สมบัติก็ได้โดยไม่มีการรบได้ในความสงบ นี่เป็นปัจจัยเขาบุคคลที่เคยให้ทานรักษาศีลฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านและบรรดาเพื่อนพิสุทธิ์สมณนนีจงอย่าประมาทความดีว่ามีการเล็กน้อยจะไม่ผลต่อมาก็เป็นเรื่องขในโกตุาริกะในโกตุาริกะกับนางกาลีนี่ความจริงเธอทั้งสองคนก็เป็นคนดี แต่ว่าต้องหนีเอาไปจากบ้านในเวลานั้นเขาพาะโรคอหิวาตก็โรคเกิดขึ้นสมัยก่อนเรื่อโรคหาลงแล้วการเดินทางในบรรดาเจ้งพุทธบริษัทนม่อกี่อ่านสืออีล็อกคลอกแคลอกคลออกลออออออมันไม่สนัดนักไม่ได้ดูไว้ก่อนการเดินทางคนจนจะมีอาหารอะไรเป็นมากกวานี้ปาน แต่ว่าเด็กที่ต้องตายเพราะถูกวิดาทอดทิ้งก็ไม่ทราบว่าปเป็นกรรมอะไรจะเป็นกรรมนาดีที่เธอต้องพัดทาใหใครก็พัดพลาดจากกันหรือเปล่าก็ไม่ทราบบาลีถ้ามาได้บอกไว้ก็ไม่ขอพูดแต่ว่าท่านบอกว่าอาไตาโกตุวานิกานี้อาศัยที่ทิ้งลูกให้ตายในป่า <c oughs> เพราะกรรมที่เป็นอกุศลน,นี้ต้องทําให้เขาต้องถูกทอดทิ้งเจ็ครั้งเรื่องจะมีข้างหน้าครั้งก็มาถึงบ้านในครูบานแล้วกินมากเกินไปถ้าความจริงกินไม่ได้ห่วงเมียเมียนี่มีการรักผัวเขาเข้ามาทุบายญาติมาเข้าปลายาตให้เธอหนึ่งชามส่วนส่วนสำหรับสามีหนึ่งส่วนเธอก็มอบให้สามีทั้งสองส่วน เอาเนยใส่นิดหน่อยแตะกินไปนิดนิดพอชื่นใจเจ้าผัวนี่มันลืมนึกถึงเมียคือว่าจิตใจนั้นต้องศึกษาสามมากไปหน่อยกินมากเกินไปอาหารย่อยไม่ไหวจึงตายแต่ว่าก่อนที่เธอจะตายเธอจิตใจเธอเป็นนึกถึงสุนัขเข้าก็เลยไปเกิดในท้องสุนัขตายจากคนเป็นสุนัขเรื่องนี้ก็มีปรากฏในพระธรรมบทของทานอนิกายหลายเรื่อง จะยกมาเป็นตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งคือว่าในสมัยพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงระชนอยู่เวลานั้นมีพระบวชเข้ามาในสนักขององค์สมเด็จพระบรมครูท่านยังไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าแล้วบาลีก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพระทรงฌาชนวันหนึ่งท่านอยากจะห่มจีวรแพร จึงได้ไปบอกพี่สาวว่าอยากจะห่มจีวรแพรพี่สาวกว่าจะหามันได้เธอก็ป่วยขณะที่ป่วยจิตก็นึกถึงจีวรแพรเพราะอยากจะห่มมานานโอกาสที่ย่มก็ยังไม่มีไม่ช้าไม่นานเธอก็ตายการตายจากความเป็นพระในฐานะที่อยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิบัติดีในด้านศีลพอสมควรน่าจะเป็นเทวดาแต่ศัยจิตที่นึกถึงจีวรตัวนั้นเป็นเหตุเธอละจากเพศความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเลนตัวเล็กๆไปอาศัยอยู่ในตะเข็บของจีวรเมื่อองค์สมเด็จพระชินวรทราบว่าพระองค์นั้นตายยิงให้พระใจการสมบัติพระกับพระนาถธาตายไปแล้วของอะไรมีอยู่ตกเป็นของสองฆ์หมด ญาติพี่น้องจะถือว่าฉันมีสิทธิเป็นผู้เป็นทาย,ยาทผูรับมรดกก็ไม่ได้ถ้าจะให้กันต้องให้ก่อนตายถ้าไม่ให้ก่อนตายตกเป็นของสองฆ์พระก็มาจัดเข้าของตามที่จะบึงมีก็เป็นเวลานั้นสมเด็จพระจีนศรีทรงประทับเป็นประธานออนดีพระองค์หนึ่งไปจับเอาจีวรแพรเข้า เจ้าเลนตูนั้นมันร้องตะโกนไอข้ขโมยขโมยรล้นจีวรนขโมยล้นจีวร,รพระอื่นไม่ได้ยินแต่พระพุทธเจ้าได้ยินแต่พระอื่นมีก็มีพระอิสมนิทายานอย่างพระโมคัลาภาษาดีบทเป็นต้นแต่กําลังว่าสาวกไม่ดีพอไม่ได้ยินเรื่อเจ้าทรงทราบจึงบอกพระวางจีวรนนั่นก่อนภายในเจ็ดวันนี้ห้ามมาแตะต้องเมาถึงวันที่แปดแตะต้องได้ ท้งนี้พ่ออะไรพาอเธอครบเจ็ดวันเล็งก็ตายไปเกิดเป็นเทวดานี่เรวดาเพื่อนิสฑุสมเด็จทั้งหลายโดยนนทุนนาบรรดาย่ายโยมพุทธบริษัทการีองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิสุภากแนะนำให้เจริญพระกรรมฐานทำสมาธิจิตและวิปัสสนาญาณจิตใจพุ่งอะไรใจจะไปอย่างนั้นตามกำลังเข้าใจเมื่อตายแล้ว ฉะนั้นองค์สมเด็จพระบระทิแก้วอยู่ในทรงแนะนํานำ่าจิตของเราควรจะจับพระนิพพานเป็นอารมณ์เมื่อจิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วแล้ว,ลวก็ตั้งใจคิดในเสมอว่าหนึ่งเราจะไม่ชีวิตเราจะต้องตาย 2. องเราจะยึดคุณพระตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งสเราจะมีศีลบริสุทธิ สี่เรามุ่งหวังวิถีพันธ์นโดยเฉพาะมีความรู้สึกเสมอว่ามนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพุทธโลกก็ดีเป็นของไม่มีความต้องการสําหรับเราเราต้องการจุดเดียวคือนิพพันธุ์หลังจากนั้นพยายามขัดเกิเลสททาลายโลภความโลภโทสะค,ความโกรธมัหวัความลหลงใ,ให้ค่อยๆย่อยยับไปทีละน้อยอยจนยถ,ถ,ถึงที่สุด จิตใ,ใจของเราในระหว่างเป็นมนุษย์จับปณิพานเป็นอารมณ์เข้าใจว่าตายเม,มื่อไหร่ปณิพานเหมือนนั้นอรบ,บันรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านตอนท้ายนี้รีบนิดหนึ่งเพราะว่าเวลามันจะหมดเมื่อเวลาจะหมดก็ขออำลาบรรดาสาวกุงองค์สมเด็จพระบรม solely เพียอนท่นมีสวัสดี